เลขดับสองตัวล่างดับแต้มล่าง สิบหกธันวาคมหกสี่ คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูใบแรกนะครับ แนวทางเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่างนะครับแปดสองนะครับอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ ศูนย์สามนะครับศูนย์ห้าหนึ่งสองนะครับหนึ่งสี่ สองหนึ่งนะครับสองสามนะครับ สามศูนย์สามสองสี่หนึ่งสี่เก้านะครับห้าศูนย์ห้าแปดนะครับ หกเจ็ดนะครับหกเก้าเจ็ดหกเจ็ดแปด แปดห้านะครับแปดเจ็ดนะครับ เก้าสี่เก้าหกห้าหกหกห้านะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ห้าห้านะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์ยาทิพย์ วี พี นะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์ธนกรนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่างแปดสองนะครับอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ธนกรให้ดับสองตัวล่างมานะครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับสี่ห้านะครับห้าสี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์สองสองศูนย์นะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับสองเก้าเก้าสองนะครับ สองห้าห้าสองนะครับ เก้าสามนะครับเก้าสี่ เก้าห้าเก้าหกนะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะครับ สี่เก้าห้าเก้าแล้วก็สามเก้านะครับอาจารย์ให้ดับ สองตัวล่างงวดนี้นะครับ ดับตรงๆนะครับของอาจารย์ธนกรนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์ธนกรนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์มะลินะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่างแปดสองนะครับอาจารย์ให้ดับสองแปดนะครับ สองแปดแปดสองนะครับดับไม่ผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ สี่สี่นะครับเก้าเก้านะครับหกศูนย์นะครับ หกแปดนะครับเจ็ดสามนะครับเจ็ดห้าสามหนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็สองศูนย์นะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์มะลินะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับคู่ล่างสิบชุดนะครับของอาจารย์เก้านะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่างแปดสองนะครับอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์เก้านะครับให้ดับสองตัวล่างมานะครับ เก้าหนึ่งนะครับศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งเก้านะครับสองแปดนะครับสามเจ็ดนะครับสี่หก ห้าห้านะครับหกสี่นะครับเจ็ดสามนะครับแล้วก็แปดสองนะครับ อาจารย์ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ ดับตรงๆนะครับของอาจารย์เก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์เก้านะครับงวดนี้ มาดูแนวทางเลขดับแต้มล่างนะครับ ของกลุ่มรักกันพารวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับแต้มล่างสองแต้มสี่แต้มแล้วก็หกแต้มนะครับดับผ่านนะครับ หวยออกล่างแปดสองนะครับเท่ากับศูนย์แต้มนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับแต้มล่างมานะครับศูนย์แต้มนะครับสามแต้มแล้วก็สี่แต้มนะครับ ก็จะได้ดับสองตัวล่างดังนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับห้าห้านะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับสองแปดแปดสองนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับสี่หกหกสี่นะครับ ศูนย์สามสามศูนย์นะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับสี่เก้าเก้าสี่นะครับ ห้าแปดแปดห้านะครับหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ สองสองนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ ห้าเก้าเก้าห้านะครับแล้วก็หกแปดแปดหกนะครับอาจารย์ให้ดับสองล่างงวดนี้นะครับ มาดูแนวทางเลขดับแต้มล่างนะครับของอาจารย์เทวราชน้อยนะครับ สถิตินะครับอาจารย์ก็ ดับเดินดีนะครับหลุดแค่สองงวดเองนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับแต้มล่างมานะครับ หนึ่งแต้มนะครับสี่แต้มแล้วก็เก้าแต้มนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขดับแต้มล่างนะครับของอาจารย์เทวราชน้อยนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับแนวทางนะครับ เลขดับ ล่างนะครับ หัวกะโหลกนะครับของอาจารย์เทวราชน้อยนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ เจ็ดสามนะครับ แปดหกนะครับเก้าเก้านะครับศูนย์สองแล้วก็หนึ่งห้านะครับ อาจารย์ให้ดับสองล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับก็เลขดับ ล่างนะครับของหัวกะโหลกนะครับ มาดูแนวทางเลขดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์สุวโชคยี่สิบเอ็ดนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ให้ดับสองล่างมานะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ห้านะครับศูนย์เก้านะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับสองสองนะครับ สองสี่สองหกสองแปดนะครับ สามสามนะครับสามสี่สามเจ็ด สี่สองนะครับสี่สามนะครับ สี่สี่นะครับสี่ห้าสี่แปดห้าศูนย์ห้าสี่นะครับ ห้าห้านะครับหกสองหกหกเจ็ดสามนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับแปดสองแปดสี่แปดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็เก้าแปดเก้าเก้านะครับอาจารย์ให้ดับสองล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับเลขดับสองตัวล่างของอาจารย์สุภโชคงวดนี้นะครับ ก็จะคงเหลือแต้มล่างงวดนี้นะครับก็จะเหลือสองแต้มนะครับห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแล้วก็แปดแต้มนะครับ ก็จะเหลือสองตัวล่างงวดนี้นะครับหนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์สอง สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหกนะครับ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองสาม หกเก้า แปดเจ็ดนะครับ สามสามนะครับศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ เจ็ดเก้านะครับแปดแปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ แปดเก้านะครับ ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้าแล้วก็สี่สี่ เก้าเก้านะครับ ก็จะคงเหลือสองตัวล่างนะครับงวดนี้ ให้เอาเลขดับ สองตัวล่างนะครับของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ ดับสองตัวล่างของอาจารย์ธนกรนะครับ ดับสองตัวล่างของอาจารย์มะลินะครับ และก็ดับล่างนะครับของอาจารย์เทวราชน้อยนะครับ แล้วก็ดับสองตัวล่างของอาจารย์สุภโชคนะครับมาตัดออกนะครับ ก็จะคงเหลือสองตัวล่าง ดังนี้นะครับศูนย์หกนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็จะได้สองตัวล่างตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับเลขสรุปล่างคงเหลือ งวดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ